ในเส้นทางเดินของชีวิตจะมีความสำเร็จเป็นจุดหมายปลายทางของทุกคน ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ในการสร้างชีวิตที่มีความสุขและมีประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิต ความสำเร็จไม่ใช่เป็นแค่ผลลัพธ์สุดท้ายที่เราปรารถนา แต่มันยังประกอบไปด้วย ความพยายาม การเรียนรู้ และการเติบโตทางบุคลิกภาพ รวมถึงทักษะที่สำคัญในชีวิต การมีทัศนคติที่ดี เป็นปัจจัยพื้นฐานที่จะทำให้บรรดาคนรวยและเศรษฐีทั่วโลกประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ทัศนคติที่ดีเป็นสิ่งสำคัญของชีวิต เพราะเป็นตัวกำหนดการกระทำ และการกระทำก็จะกำหนดความสำเร็จ จัสติน อันดิช ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาศักยภาพของบุคคล กล่าวว่า การมีทัศนคติที่ดีเป็นสิ่งสำคัญของชีวิต ช่วยให้คนเราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข สมหวัง และประสบความสำเร็จ ทัศนคติที่ดีจะเป็นแรงขับดันให้เกิดการกระทำต่างๆ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความสำเร็จตามที่ฝันได้ ดังเช่น การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การสร้างโอกาสดีๆให้กับตนเอง การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเป็นต้น การที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้น ต้องประกอบไปด้วยปัจจัยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงการศึกษาที่ดี ได้อยู่ในสังคมที่ดี ได้รับแรงสนับสนุนจากครอบครัว รวมถึงการมุ่งมั่นตั้งใจไม่ย่อท้อ แต่ยังมีสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ ก็คือทัศนคติที่ดี ซึ่งเปรียบเสมือนกุญแจสู่ความสำเร็จของมหาเศรษฐีทั่วโลก เรามาดูกันว่าทำไมทัศนคติจึงสำคัญมากในการใช้ชีวิต นั่นก็เป็นเพราะว่าคนเราไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไว้ได้ เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมบางสิ่งบางอย่างที่ควบคุมได้ และรู้จักปล่อยวางไม่กังวลกับบางสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ หนึ่งในสิ่งที่คนเราควบคุมได้เสมอก็คือทัศนคติ มันสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องฝึกการมีทัศนคติที่ดี เพราะทัศนคตินั้นมีอิทธิพลต่อการกระทำของคนเรามาก การกระทำก็เป็นตัวกำหนดความสำเร็จของตัวเราเอง เรามีทัศนคติแบบไหนก็จะได้ใช้ชีวิตแบบนั้น แล้วทัศนคติที่ดีและที่ไม่ดีส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนเราอย่างไร โดยปกติแล้วหากใครมีทัศนคติที่ไม่ดี มันก็จะแสดงออกผ่านการกระทำที่ไม่เหมาะสม เช่น การปิดใจไม่ยอมรับรู้ การชอบปฏิเสธ สงสัยในตัวเอง มองโลกในแง่ลบ พวกเขามักจะผ่านความผิดหวังมา จึงมีความหงุดหงิดจากการขาดผลลัพธ์และความสำเร็จในชีวิตตนเอง และพลังงานเชิงลบก็จะหมุนวนอยู่รอบตัวพวกเขา ในทางกลับกัน หากคนเรามีทัศนคติที่ดีก็จะเปิดใจกว้าง มองเห็นความเป็นไปได้ในหลากหลายแง่มุม ซึ่งมีแนวโน้มที่จะทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จมากขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น การมีทัศนคติเชิงบวกยังทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะสนับสนุนผู้อื่น และช่วยเหลือพวกเขาในทุกสิ่งที่พวกเขากำลังทำอยู่อีกด้วย ในบรรดามหาเศรษฐีหรือคนรวยหลายๆคน ไม่มีใครที่ใช้ชีวิตด้วยทัศนคติที่ไม่ดี ในทางตรงกันข้าม เศรษฐีเหล่านั้นมักจะมีทัศนคติที่ดีในชีวิต ซึ่งทำให้พวกเขาก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ไม่ได้บอกว่ามันง่าย แต่จะบอกว่าทุกๆความสำเร็จล้วนมีพื้นฐานมาจากทัศนคติที่ดี มีอยู่ 3 ทัศนคติที่คนรวยต้องมีเพื่อนำไปปรับใช้ชีวิตให้มุ่งสู่ความสำเร็จได้ดี นั่นก็คือ 1. ทัศนคติเชิงบวก 2. ทัศนคติของการรู้คุณ 3. ทัศนคติฝันใหญ่ ข้อ 1 ทัศนคติคิดบวก คุณลองจินตนาการดูถึงทัศนคติของคุณให้มีรูปร่างเหมือนพีระมิด ตรงฐานพีระมิดจะกำหนดให้มีแต่ความคิดเชิงบวก เพราะความคิดบวกเป็นข้อกำหนดเบื้องต้นสำหรับทัศนคติอื่นๆ และมันมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการเปิดโอกาสความเป็นไปได้ทั้งหมดของชีวิต นำไปสู่กรอบความคิดแบบเติบโตและยืดหยุ่น เปิดรับรู้สิ่งใหม่ๆรอบตัว ชอบการเรียนรู้และประยุกต์ใช้ได้ดี จึงมองเห็นลู่ทางความสำเร็จอยู่เสมอ ตรงกันข้ามกับทัศนคติเชิงลบที่มักจะปิดกั้นโอกาสความเป็นไปได้ มีกรอบความคิดแบบตายตัว ไม่ปรับตัว ไม่ยืดหยุ่น จึงมองเห็นแต่อุปสรรค มองไม่เห็นหนทางสู่ความสำเร็จ 2. ทัศนคติของการรู้คุณ เป็นทัศนคติแห่งความกตัญญู หากมองดูโลกในสังคมโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ เราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันก่อให้เกิดการเปรียบเทียบ สร้างแรงกดดันและความเครียดมหาศาล ซึ่งเป็นกับดักที่จะทำให้หลายคนตกหลุมพรางได้ง่าย ทำให้บางคนรู้สึกโกรธที่ชีวิตตัวเองไม่มีโชคดีเหมือนคนอื่นๆ หรืออาจเริ่มรู้สึกเหมือนกับเป็นคนที่ตัวเล็กไร้อำนาจในการควบคุมชะตากรรมของตนเอง จึงไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เหมือนคนอื่นๆ และนั่นทำให้คนหลายคนยอมแพ้ในการแสวงหาเป้าหมาย ความฝัน หรือแรงบันดาลใจของตนเอง แต่เรื่องนี้ก็แก้ไขได้ไม่ยาก เพียงแค่คุณต้องฝึกให้ตนเองมีทัศนคติในการรู้คุณของสิ่งต่างๆ รู้สึกขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิต มันจะทำให้คุณไม่ต้องมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณไม่มี เช่น การติดอยู่ในโหมดของการเปรียบเทียบและทัศนคติเชิงลบ แต่จะช่วยคุณมุ่งเน้นไปในสิ่งที่คุณมีอยู่ และมองเห็นคุณค่าในตนเองมากขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลเชิงบวกต่อทุกด้านของชีวิต แล้วในที่สุดคุณก็จะค้นพบจุดแข็งในตนเอง ค้นพบโอกาสที่ซ่อนอยู่ และกำหนดรูปแบบชีวิตของคุณตามเงื่อนไขของคุณเอง 3. ทัศนคติฝันใหญ่ ทัศนคติที่ดีเป็นสิ่งที่คุณต้องเลือกทำด้วยตนเอง ไม่ใช่ว่ามันเกิดขึ้นได้เอง เนื่องจากมนุษย์เราเกิดมาพร้อมด้วยสัญชาตญาณแห่งการเอาตัวรอด จิตใจของเราจึงมีแนวโน้มไปทางลบโดยธรรมชาติ ดังนั้นการคิดเชิงบวกจึงต้องฝึกฝนอย่างมีสติ ทั้งนี้การมีแนวคิด อยากทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็เป็นการฝึกทัศนคติที่ดีอย่างที่เราเลือกทำได้เช่นกัน การตั้งเป้าหมายทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ มันเป็นสัญลักษณ์แสดงถึงความมั่นใจ ซึ่งจะส่งผลเชิงบวกต่อทัศนคติของคุณ เมื่อคนเราตั้งเป้าหมายว่า อยากทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งให้สำเร็จ ระหว่างทางที่พุ่งไปสู่เป้าหมายนั้น จะเกิดกระบวนการเปิดรับความเป็นไปได้ใหม่ๆ ซึ่งทำให้คุณมีแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณ และจะทำให้เข้าใกล้ความสำเร็จโดยรวมได้มากขึ้นนั่นเอง คุณจะเห็นได้ว่าการมีทัศนคติที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากในทุกด้านทุกมิติของชีวิต คนเราสามารถฝึกทัศนคติที่สำคัญเหล่านี้เพื่อให้ใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขสมหวังและประสบความสำเร็จได้ในที่สุด เราหวังว่าแรงบันดาลใจเหล่านี้จะสร้างความสำเร็จให้คุณได้ดังฝัน เมอร์เล นิวแลนด์ นักธุรกิจผู้มีชื่อเสียงกล่าวว่า การได้รับแรงบันดาลใจไม่ได้ทำให้คุณเสียอะไรเลย แต่มันกลับช่วยบันดาลทุกสิ่งมาให้คุณ มันจะเป็นพลังผลักดันให้คุณทุ่มเทความตั้งใจ ความพยายาม ไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จตามที่ฝัน